ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเมื่อนี้ผมมีโอกาสนะครับ ได้มาเพื่อที่จะสัมภาษณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กับน้องเพชรปุณะนะครับซึ่งอยู่บ้านไทยพิทักษ์ตำบลราชเจริญอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม เหตุเกี่ยวกับว่า รอดชีวิตนะครับอย่างฉิวเฉียด ในลักษณะที่เกิดการแซงกันอยู่สี่แยกไฟแดง และก็รอดตายอย่างปาฏิหาริย์นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น วิจารณญาณของท่านผู้ชมนะครับ ว่าสิเชื่อหรือบ่เชื่อผมก็ บ่สามารถที่สิบังคับได้นะครับ แล้วก็มื้อนี้ผมก็ยังบ่ทันได้มาถามข่าวจะเคลียร์นะครับท่านผู้ชมถึงสิอยู่บ่ไกลบ่ไกลกันมากนักนะครับมื้อนี้ผมก็สิได้มาฟังจากปากนะครับ ของนายเพชรนี่ละผู้ที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ ผู้ปั้นนะครับ หรือผู้
ปานีชิ้นอ้วน
ปานี่ชิ้นอ้วนนะครับ ซึ่งเป็นคู่ศูนย์เด็กอบต.ราชเจริญนะครับ ที่เห็นเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งผู้นี้เป็นผู้ไปรับช่วงคณะ ที่นายเพชรนะครับเกิดอุบัติเหตุเรียบร้อยแล้วนะครับ
เผ็ดเผ็ด
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากถามนะครับ เกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าเกิดขึ้นประมาณวันที่เท่าไหร่ครับ
18
18 เดือน
กรกฎา
กรกฎา
กรกฎาคม พ.ศ. ครับ
คม 2555จ้ะ
2555เวลาประมาณ
4 โมงเช้า 4 โมงครึ่ง
4 โมงเช้า4 โมงครึ่งนะครับ
แม่น
เหตุเกิดสาเหตุเกิดนี้ไปหยังคือจังไปเกิด
คือมาเลือกตั้ง
เลือกตั้ง
บ่รู้ว่าสสหรือสวเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
ก็คือเอา กลับมาเลือกตั้งอยู่บ้านเจ้าของนะครับทีนี้ก็คือสิเอาบัตรประชาชนไปให้เมียเลือกตั้งอยู่ไอ้
ครับ ครับ
บ้านเลาน้อย
ครับบ้านเราหน่อยอำเภอ
อำเภอพยัคฆ์นี่แหละครับผมทีนี้ก็คือ กลับไป
ครับ
ช่วง4 โมงเนี่ยครับไปฮอดสี่แยกไฟแดงยโส
สี่แยกไฟแดงยโสของอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยของเฮา
แม่นครับผมของอำเภอพยัคฆ์แม่นครับผม
ครับผม
ทีนี้ก็คือช่วงเขาสิเลี้ยวขวาเข้าอำเภอนะครับตัวอำเภอ
อ๋อครับซึ่งเฮาไปจากบ้านทับปะจิกสิเลี้ยวขวาเข้าอำเภอ
ทีนี้ก็คือ แม่นครับผม
เราต้องไปเลี้ยว
แม่นแม่นครับ
ครับผม
ขวา
เขาสิเลี้ยวขวาทีนี้ก็คือมีรถเก๋ง
ครับ ครับ
เขามาทางตรงสิไปไอ้ ยโสนะครับ
อ๋อเขามาจากทางพุทไธสง
จากทาง แม่นครับผม
แม่
สิตรงไปทางยโสธร
แม่นครับผม
โอ้ครับผม
อยู่สี่แยกไฟแดงทีนี้ก็คือช่วงระหว่างไฟแดงไฟเขียว
ครับ ครับ
คือเขา ก็คือช่วง มันเบิดไฟแดงอะครับเขาสิขึ้นไฟเขียวมาแล้วเขาก็เลี้ยวเข้าไปในตลาดทีนี้เขาก็ผ่าไฟแดงมาก็คือชน
ช่วง ครับ อ๋อ ครับ เขาเล็งมา
แม่นครับเร่งใส่
อ๋อ
คล้ายๆว่า เร่งใส่ไฟเขียวอะเออมันสิเบิดทีนี้ก็คือเร่งมาเขาก็คือเลี้ยวขวาเข้าตลาดก็คือ
ครับ
มันเป็นช่วง
ชน กันจังๆนะ
ไฟเขียวตรงเขาก็สิตรง
อ๋อ ครับ
แม่น
มาเขาก็สิมาแห้งแล้วบัดทีนี้ไฟเขียวมันสิเบิดเขาเขียวใช้ไฟเขียวมันสิขึ้นไฟแดงแล้วแม่นบ่
ครับ ครับ ครับ
แม่นครับผม
ทางนี้พอถ้าขึ้นไฟเขียวเจ้าของค่อยไปเขาก็มาแห้งแล้วเอาบ่อยู่ตึม
อ๋อ อันนี้ถือว่าเป็นการประสานงานกัน
แม่นครับ
แม่น
เต็มๆแม่นบ่
เต็มๆเลย
แม่นครับเต็ม
อ๋อเฮานี่มอเตอร์ไซค์
แม่นเฮา
ๆครับผม
ของเขาเป็นรถเก๋ง
มอเตอร์ไซค์เขา แม่นจ้ะ
แม่นครับ
บัดนี้เมื่อเกิดแล้วนี่ ฮู้บ่ว่าเฮานี่เป็นลักษณะใดช่วงนั้น
ช่วงเกิดหูอยู่บ่
เออ
ช่วงเกิด
หูแต่บัดตำแค่นั้นล่ะ
บ่ฮู้แล้วครับฮู้แต่ว่าตำ
อ๋อบัดตามแต่ว่าคนเว้าว่าจังไดคน
คนเว้าตามที่มันไปเขาหมู่ขายพวงมาลัยอยู่สี่แยกนั่น
ที่เห็นเหตุการณ์ช่วงนั้น
ว่าปีนหลายตลบ
เขาว่าตาย
อ๋อ
ว่าตายเบิด
ขานี่
คือยกขึ้นเห็นว่า
คือบ่แม่นลูกไหมมัน
ห้อย
อ๋อ
สิเป๋ไปบ่แม่นลูกเลย
ห้อยไปเลยนะครับแขนขา
แขนขานี่คือเขาว่าตายเขาบ่กล้ามาซอยจักคนเขาก็
อ๋อ
แม่น
โทรเอารถโรงพยาบาลมาซอยไป
ครับ ช นแล้วนี่มีการฟงการกระเด็นหยังบ่
แม่น
ฟงค่ะ
น่าจะฟง
ฟงแบบใด
ปิวไปเลยเขาว่า
น่าจะปีนนะครับ
โอ
ปิวปีนรถกับ้ไปตะคอนรถเลยรถกับห้างชนิดว่า
แล้วก็ตับลง แม่น
อ๋อ
เอาบ่ได้
ครับผมรถมอเตอร์ไซค์น่ะ
แม่น แม่นค่ะ
แม่น
อ๋อของเขาล่ะ
มอไซค์เอาบ่ได้แต่ว่า ของเขานี่บ่ห่างแฮงค่ะเพราะมันเป็นรถเก๋งรุ่นเก่าเหล็กมันสิ
ด้าน
อ๋อมันแข็ง
ดีแน่มันสิตรงมุมด้านหน้า
แม่น
อ๋อ
ด้านขวาจะยุบนิดนึง
ยุบเข้ามาหน่อยหนึ่งแม่นค่ะ
ครับแต่ว่าของเขาเต็มที่ละ
แม่นยุบนิดนึง
แม่นแต่ว่าสภาพเขานี่คือบ่แห้ง
แม่น
ครับ
จ้ะ
คือรถมอไซค์เขาก็คือเอาบ่ได้อะครับ
มอไซค์เอาบ่ได้เป็นเศษเหล็กเลย
อืม
แม่นเป็น
ล่ะค่ะ
คือ
เศษเหล็กคือเขาได้เปลี่ยนโครงเปลี่ยนหยังใหม่
มันก็สิมีมอไซค์คันหนึ่งนำก้นกันมาอีกคันนั้นก็
อ๋อ ครับ
แม่น
โดนแต่ก็บ่จังปานใดแค่นิ้
ครับ อ๋อ
แม่นแค่นิ้วหัก
วหัก
ครับ
แต่เจ้าของนี่เต็มๆเจ้าของเป็นคันหน้าออกก่อน
เต็มเต็ม
แม่น
อ๋อ
แม่น
หลังจากนั้นเป็นยังไงครับบัด
หลังจากนั้น ช่วงประมาณสิ5 โมงมั้ง
อ๋อ
พยาบาลโทรมาว่าแม่นแม่นายเพชรบ่ก็ยายเว้ายายบ่รู้เรื่อง
ครับ ครับ ครับ
ยายก็เทิงสั่นเทิงหยังเกิดเขาเว้าเลาก็หูบ่ดีแน่เลาบ่รู้เรื่องเพิ่นก็เลยเป็นคนไปรับ
อืม ครับครับ ครับ
บัดทีนี้พอมันไปรับแล้วเขาก็บอกว่าแม่นายเพชรนี่มาเบิ่งนายเพชรเด้อรถตำนายเพชรเดี๋ยวนี้อยู่โรงพยาบาลว่าซั่น
ครับ ครับอยู่โรงพยาบาลพยัคฆ์
แม่นจ้ะอยู่โรงพยาบาลพยัคฆ์มันก็เลยถามว่าเป็นแฮงบ่เขาก็เลยว่าให้ออกมาเบิ่งเอาเองแต่มันในเสียงโทรศัพท์สออกมาน่ะคือฮ้องแฮงเสียงฮ้องผ่านมานั่น
อืม ครับ ครับ อ๋อเพชรเนี่ย
แม่นค่ะเสียงฮ้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่ฮ้องแฮง
ครับ ครับ
ก็เจ้าของก็ตกใจก็วางโทรศัพท์ก็พากันออกไปกับยาย
ครับ
ไปฮอดนี่ก็คือข้อ ถลอกเนาะเขาเอิ้นว่าหยังใส่ตัวนี้บล็อกข้อไว้แล้วก็แขนสองแขนแล้วก็ขาแล้วก็มีเลือดซึมออกหู
อ๋อครับครับ ครับ ครับ โอ้โหครับ
น้ำหูนี่ย่อยออกมาน้ำขางหูสองหูเลย
ครับ
ทีนี้เขาก็ไปถามเขาเขาก็บอกว่าเขาไปเอ็กซเรย์แล้วกระดูกหักแขนนี่หักสองท่อน
ครับ กระดูกกระดูก
แม่นครับกระดูก
แม่นค่ะแขน
กระดูกแขนนี่นะครับเนาะ
นี่ซอกกับนี้
ลองเบิ่งครับผมอันนี้คือแขนนะครับเด้อ
แขนครับแล้วก็ตรงนี้
ตรงนี้นะครับ
แม่นข้อศอก
ตรงข้อศอก
ข้อศอกอันนี้มีเหล็กบ่นี่
มีเหล็กอยู่ในนี่ครับ
มี
ขณะนี้พาออกไป
ตัวนี้บ่ทันผ่าครับแขน
ตัวนี้บ้านในพา
บ่ทันได้พาแล้ว
บ่ทันผ่า
ค่ะเสริมเหล็ก
ก็ขาล่ะครับ
ขา
ขาอีกสอง
นี่ครับ สองท่อน
สองท่อน
แต่ว่าเอาเหล็กออกแล้วครับตัวนี้
เอาเหล็กออกแล้ว
ตัวนี้เอาเหล็กออกแล้ว
แม่น
โอ้โห
ฟังนั่นกะล่าวกระดูกฟังนั่น
ฟังนั่น
ฝั่งนั้นก็ร้าว
กะล่าวแต่ว่าบ่ได้ดามเหล็ก
ลาว
แม่นบ่ได้ดามครับ
สองขางคือดามไปสองขางเลย
อ๋อ
แม่น
ครับผม
ไปโรงพยาบาลสารคาม
ครับ
เขาส่งไปนี่แล้วก็กาม
กรามก็เคลื่อน
ตามเคลื่อน
กับเคลื่อน
แล้วก็เลือด
หมวกกันน็อกนี่คือปลิวไป
อ๋อ
คล้ายๆว่า
หมดเลยตอนตำ
ครับ ดีที่มีหมวกกันน็อกอยู่
แมนค่ะขนาด
อ
แม่น
มีหมวกกันน็อกยังสภาพเท่านี้ถ้าบ่มีหมวกกันน็อกน่ะคือข้อหักเลยแหละวันว่าอันนี้
ืม อ๋อไปอยู่โรงพยาบาลพยัคฆ์แล้วเป็นยังไงบัด
ไปอยู่โรงพยาบาลพยัคฆ์เขาก็บอกว่าส่งสารคามโรงพยาบาลพยัคฆ์บ่มีเครื่องมือหลายเขาสิส่งไปสารคามให้นั่งรถไปปันก็นั่งรถไปกับน้อง
ครับ อ๋อครับ ครับ รถหยัง
รถโรงพยาบาลจ้ะรถโรงพยาบาลพาไปยายก็ให้ยายกลับบ้านมาก็เฮ็ดหยังบ่ถึกมีแต่ไห้ผู้พี่นี่ไห้ผู้น้องนี่ก็คือฮ้องไปนำทาง
อ๋อครับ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  ครับ ครับครับครับ เออ
มีแต่ฮ้องว่าโอ้ยเจ็บแฮงเจ็บปวดว่าซั่นให้ตายซะฉีดยาให้กูตายบ่ได้บอกเขาอ่ะบอกเขามาฉีดยาให้กูตายว่าซั่นมาที่นี่ไปฮอดโรงพยาบาลสารคามเขาจะเอาเข้าห้องเอ็กซเรย์
ครับ เออ ครับ เออเออเออ ครับ ครับ
เขาจะเอาเข้าห้องเอ็กซเรย์เขาก็เลยบอกว่าให้ในเสื้อผ้ามีเหรียญมีพระ
แม่นมีพระตก
นี่คือมันตกลงมาตก
อืม
อยู่หัวส่งไหมครับ
มาในชุด แมน
อื
หัวส่ง
อยู่หัวกางเกงเขา
ก้อนเขา
ม
ก็เลยออกมาให้ญาติมันก็
เอ็กซเรย์
ครับ
ยืนถ่ายอยู่หน้าห้อง ห้องเอ็กซเรย์คอมเขาก็เลยบอกว่าเอาพระมาให้นี่เป็นพระ
ครับ อ๋อ
แม่นก็เป็นนี่แหละครับ
ของผู้
พระนี่เบิ้งครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
แม่น แม่นค่ะเขาเอามาให้
นี่คือเป็นล็อกเก็ตนะครับของหลวงพ่อดี
แม่นครับแม่นครับ
แม่นจ้ะ
นะครับ รุ่น2นะครับล็อกเก็ตนะครับของหลวงพ่อดีรุ่น2หรือของพ่อมหาวิสารกิติสุพโนของเฮานะครับเบื้องข้างหลังครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ข้างหลังนี่จะเป็นนาคปกเล็กนะครับแล้วก็ตะกรุดสามกษัตริย์เงินทองนาคพร้อมกับผ้าจีวรโคดและก็เส้นเกศาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับที่นายเพชรใส่เนาะ
แม่น แม่น
ครับผม
อ๋อมีองค์เดียวแค่นี้
แม่น
แม่น
ขณะ
ครับ
ค่ะแม่น
เกิดเหตุ โอ้ครับ
แม่น
เขาก็ปลดคือตอนอยู่โรงพยาบาลพยัคฆ์นี่นะสิแม่นเขาบ่เห็นมันติดไปนำกางเกงจนไปฮอด
ผม อ๋
แม่นครับติด
สารคามเลยค่ะ
อ
อยู่ช่วงนี้
สิเข้าห้องเอ็กซเรย์
หลุดออกมันบ่
หลุดออกจาก
แม่นมันหลุด
ปกติใส่ในข้อ
สร้อยแล้ว
ปกติใส่ในคอมันก็สิหลุดออกจากสายแต่ว่ายังอยู่ในตัวคน
แม่น คือหลุดออกจาก สายไปเลย
อ๋อครับผม
แม่น
คือไปฮอดโรงพยาบาลเขาสิเอ็กซเรย์เขาพ้อเขาก็เลยเอาออกมาให้เขาก็
ครับ
แม่นครับ
ถามว่าพระมาแต่ไสก็ว่าหลวงพ่ออยู่บ้านเดี๋ยวเจ้าของเอามาไว้บูชา
ครับ
แม่นครับ
อ๋อ
เลยว่าจั่งซี้เขาเจ้าก็เลยว่าดีเก็บไว้เด้อมานำโตเขาว่าน่ะ
ครับ อ๋อ
จ้ะนี่ล่ะ เจ้าของยัง
อยู่โรงพยาบาลสารคาม นี่จักมือ
ประมาณ
สองมื้อ
2 มื้อจั่งสิรู้สติเจ้าของก็บ่
จั่งค่อยฟื้นจั่งค่อย
สองมือ
แม่นว่าบ่รู้สึกโตรู้สึกอยู่
รู้สึกตัว
อ๋อ
แต่ว่า
ร้อง
ถามพอแต่ถามตอนหายดีแล้วนี่บ่รู้ว่าเจ้าของเป็นจั่งใดอาจสิร้องไปตามนี่เจ้าของซื่อๆบ่รู้สติเจ้าของร้อง
อ๋อ ครับอยู่ในห้องฉุกเฉิน
แม่นค่ะอยู่เฝ้าระวังข้างล่างที่กับพยาบาลแหม
ครับ
พิเศษเลยน่ะแหมที่ว่าด้านล่างต้องอยู่ใกล้หมอนั่นแหม
อืม แม่นแม่นคือ
จ้ะ เขาต้องดูแลใกล้ชิดก่อน
อุบัติเหตุ ที่ร้ายแรง
กะว่า จ้ะแม่นที่ร้ายแรงกะว่าพ้นขีดอันตรายแน่เขาค่อยสิขึ้นไปอยู่ข้างบนที่ใกล้หมอแน่นะ
นะครับ ครับ
อันนี้ โอ๊ยมีแต่ร้องเลยอะคืนนั้น
ครับผม
ละย้าน แม่น
อ๋ออันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับกับ นายเพชรตุนะซึ่งอยู่บ้านไผ่พิทักษ์ตำบลราษฎร์เจริญอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามซึ่งบ่มีการเสแสร้งแกล้งถามนะครับท่านผู้ชมเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะครับเนาะ
จริงค่ะเจ็บจริง
จริงครับ
ครับคือสิว่ามีผู้ใดอยากเป็นเช่นนี้นะครับเนาะ
<laughs> แม่นค่ะผู้ใดบ่อยากเป็นบ่เป็น
แม่นครับผมแม่น
ซึ่ง
บ่รู้ค่ะ
แมนซึ่งขณะที่เกิดขึ้นนั่นครับมี ล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหาวิสารกิตติสุพโนนะครับเป็นรุ่น2นะครับสร้างเต็มองค์นะครับ
แม่นครับ
สร้างประมาณปีพ.ศ. 2555 นะครับ
ครับผม
ถึงใส่อยู่เป็นประจำทุกมือถอดได้เทียบ่นี่
แม่นครับใส่อยู่ประจำ บ่ถอดเลยครับบ่ถอด
บ่
บ่ถอดเนาะอ๋อครับ
ใส่ตลอดหลังจากนั้นมายิ่งใส่ดีกว่า
ใส่ตลอดเลยครับหลังจากนั้นมา
โอ
เก่าอะ
ยิ่งบ่ถอดบ่
<laughs> ถอด
้ครับ
นั่นเลย
บ่ได้
ครับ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 อันนี้ถือว่าเป็น
ครับบ่ห่างตัวเลย ผู้ใดสิเชื่อบ่เชื่อก็บ่ได้ว่าดอกครับแต่ว่าสำหรับ
เป็นความเชื่อ แม่น
ผมนี่ก็คือเชื่อเกินร้อยเกิน
แม่นค่ะ
อ๋อเชื่อว่าหลวงพ่อดีนี่คุ้มครอง
พันเกินล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมสำหรับหลวงพ่อ แม่นครับ คุ้มครองคันซั้น
แม่น
เป็นบารมีของหลวงพ่อที่คุ้มครอง
ก็คือ แม่นครับผมแม่น
เพราะว่าขนาดตอนที่ไปเว้าความกันอยู่โรงพักนี่ไปถามพวกอยู่สี่แยกเขาเห็นเหตุการณ์อยากให้เขาไปนี่นำเขา
อืม
เขาก็ว่า
ครับ
เจ้าก็ว่ามันยังย่างอยู่ติบักนี่นึกว่า
เขาก็ว่ามันตาย
อื
มันตายแต่มื้อนั้นแล้ว
หมดแล้วครับ
มครับ
คือเขาเห็นสภาพเขาก็ว่าตายเบิดแล้ว
ครับ
แม่น
จากขึ้นมาได้ส่ำนี้ก็ดีค่ะ
ถือว่าบุญแล้ว
ก็ถือว่าบุญถือว่า
แม่นค่ะถือว่าบุญ
นะครับ
นั่นครับ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยบ่คาดคิดนะครับเนาะ
ถือว่านี่แล้ว
แม่นครับ
แต่ว่าโดยความเชื่อของเฮาก็คือเชื่อว่า หลวงพ่อดีนะครับ
แม่น
ซึ่งเป็น พระผู้ที่ญาติโยมหรือคือนับถือหรือหา
นับถือเนาะ แม่น
ลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ
แม่นครับผม
ที่ให้ความเคารพนับถือเป็นผู้คุ้มครองซะเนาะ
แม่น
แม่น
จัง
ครับผม
ค่ะถือว่า
ค่อยตลอด
แม่นครับ
คุ้มครองเลยค่ะ
ปลอดภัย ในครั้งนี้มา
แม่นครับ
<laughs> แม่น
แม่นครับผมแม่น
เนาะ
จ้ะ
สามารถเอาชีวิตครั้งนี้ขึ้นมาได้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะครับ ถือว่ามีความเชื่อ เกินร้อยละ
แม่น
แม่นครับผม
ว่าหลวงพ่อ
เกินร้อยค่ะ
เกินร้อยครับ
เป็นผู้ซอย
แม่นครับแม่น
แม่น
โอ้ครับครับนี่แหละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับของนายเพชรปุณะนะครับ กับผู้ปั้นที่ไปเห็นเหตุการณ์ซึ่งไปดูแลน้องอยู่โดยตลอดนะครับ เป็นสิ่งที่บ่ได้เสแสร้งแกล้งทำแกล้งเว้าประการใดนะครับ เป็นเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นจริงนะครับอยู่สี่แยกยโสของอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พิจารณาญาณของท่านผู้ชมเอาเองนะครับสิเสียหรือบ่เสียนั่นก็เป็นอีกประการหนึ่งซึ่งบ่ได้นัดแนะกันไว้เลยนะครับมาผมก็
แม่นครับผม
เลิกเรียนมากกับมาถามมาสัมผัสกับที่คำๆนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็จริงด้วยนะครับ ตามที่สัมผัสนะครับเนาะ
จ้ะ
แม่นครับผม
ครับท้ายที่สุดนี่ก็ขออวยพรนะครับให้บารมีของหลวงพ่อดี หรือหลวงพ่อมหาวิสารกิตติสุปโนของเฮาคุ้มครองปกปักรักษา เดินทางไปไสแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ตลอดรอดฟังอยากได้หยังสิ่งใดก็ขอ ให้หลวงพ่อนะครับช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะครับครับ ผมก็ขอยุติการสัมภาษณ์ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ